สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันจันทร์นะ เดี๋ยวมาดูข้อความจากอนาคตนะคะ ก็คืออีกหกเดือนข้างหน้านะคะ คนวันจันทร์จะได้รับข้อความอะไรบ้าง ข้อความนี้อาจจะเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือจากจักรวาลหรือจากอะไรก็ได้นะคะ ที่อยากให้คุณได้รู้นะคะ จะส่งเป็นแมสเซจแบบนี้มาให้คุณนะคะ ว่าอีกหกเดือนข้างหน้า คนวันจันทร์ จะเป็นยังไงบ้าง จะได้รับข้อความอะไร มาดูกันเลยค่ะ ว้าว ใบแรกเก้าถ้วยนะคะ คนวันจันทร์ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ความสุข ความสุขกาย สุขใจ ความเพียบพร้อม ความบริบูรณ์ไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง ความรื่นเริงบันเทิงใจ ความ เขาเรียกอะไรอะ ความมีสุนทรียภาพอะ เออนะ คุณอาจจะได้ทำอะไรที่มัน เป็นความสบายใจของคุณนะคะ เป็นความสุขของคุณ เป็นความพึงพอใจ คุณอาจจะได้รับกับอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ อืมที่ช่วยให้คุณมีความสุข มีความสบายใจนะคะ หรือถ้ามองในเรื่องของความสำคัญ บางคนมีช้อยเยอะก็ได้นะ มีความสุขกับการมีช้อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> มีความสุขกับการมีช้อยก็ได้ด้วยนะคะ หรือ หรือ หรือนะ ระวังไปเจอคนแบบนี้ ถ้าตัวคุณไม่เป็น คุณก็ระวังไปเจอคนเจ้าชู้นะคะ คน playboy playgirl อย่างเงี้ยได้ด้วยนะ มาดูต่อนะคะ สองไม้เท้าว่าคุณจะเห็นทางออก บางคนหันมาทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ หันมาทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรืออีกในหนึ่งในเรื่องของการงาน คุณก็จะพบทางออกของปัญหา จะพบโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ บางคนบอกว่าหางานจะได้ไหม คุณหางานทางอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตออนไลน์สมัครงานเอาไว้นะคะ คุณจะได้งานนะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการงาน ไพ่สองไม้เท้าเป็น เป็นในเรื่องของการงานที่ดีมากๆใบหนึ่งด้วยนะคะ หกไม้เท้า ว้าว ในเรื่องของการงานนี่ดีจริงๆนะ ในเรื่องของความประสบความสำเร็จ การได้รับชัยชนะ การได้รับ การสนับสนุนนะคะ ได้รับคำเยินยอสรรเสริญชื่นชมอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะคะ จากงานที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเนาะ อย่างนี้ก็ได้ด้วย มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ สำหรับบางคนสำหรับบางท่านนะ มีเกณฑ์การเดินทาง การประสบความสำเร็จอย่างสวยงามมาและ Emperor นะคะ ในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่จริงๆด้วยนะคะ อืม ตัวคุณเองการประสบความสำเร็จครั้งนี้นะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะ สามารถทำให้คุณเนี่ย สมมุติว่าเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดากลับได้ขึ้นมาเป็น เอ่อผู้บริหารได้เลยนะคะ อืม เห็นไหม Emperor ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นนะ ความมั่นคงในเรื่องการงานหรือธุรกิจไม่ต้องห่วง บางคนถ้าคุณทำงานประจำทำงานธุรกิจออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ กิจการคุณจะมั่นคงมั่งคั่งได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะคะ จะเติบโตเป็นปึกแผ่นแบบ ใหญ่โตมากๆนะคะ จากกิจการเล็กๆคุณจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานบริษัทเป็นพนักงานประจำตำแหน่งมันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะ คุณดูได้เลยนะคะ คนวันจันทร์นะ ในเรื่องการงานถือว่าดีมากๆนะคะ แต่ว่า อีกในหนึ่งไพ่ก็เตือนเหมือนกันนะคะว่าเมื่อคุณได้รับตรงจุดนี้แล้วนะก็อย่าเหลิงอำนาจนะคะ อืม เพราะว่าคุณคุณโตแบบก้าวกระโดดอ่ะ คุณโตแบบเร็วมากนะคะ เออ มันไม่ธรรมดานะคะ แต่ไพ่ก็จะบอกว่าอย่าเหลิงนะ อย่า อย่าบ้าอำนาจหรือว่าอย่า เออเขาเรียกอะไร อีโก้สูงอย่างเงี้ยนะคะ ระวังจะผิดหวังเห็นไหม สามดาบมาเลยนะ แม่หมอพูดอยู่หยกหยกยังไม่ทันจะผ่านไปเลยเนี่ย นะคะเออถ้าสมมติว่าคุณมีในส่วนของอีโก้สูงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้คุณเกิดความผิดหวังขึ้นมาได้นะ สามดาบเนี่ยคุณระวังนะคะ เออความไม่ได้ดั่งใจความไม่สมความปรารถนาเนาะ หรือบางคนถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ระวังรักซ้อนระวังอกหัก ผิดหวังจากความรักได้ หรือในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ระวังเป็นเรื่องพวกความดันนะ ความดันหัวใจอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ มาดูต่อนะคะ ห้าถ้วยแหมต่อกันมาแบบเจ็บๆ ห้าถ้วยเป็นไพ่ในเรื่องของความผิดหวังนะคะ ความทุกข์ ความไม่ได้ดั่งใจแบบนี้ด้วยนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกในเรื่องของความรัก ระวังในเรื่องของรักซ้อนนะคะ เนี่ยเห็นไหมเอ่อถ้าตัวคุณเองนะคะ มีช้อยเยอะ มีตัวเลือกเยอะ เป็นรัก เป็นมีรักซ้อนแบบนี้นะคะ คุณระวังในเรื่องของความผิดหวังนะ เห็นไหม ห้าถ้วยปรากฏขึ้นมานะคะ เอ่อ อาจมีการเลิกลาหย่าร้างกันได้กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อืม ถ้าคุณมีภรรยาแล้ว มีสามีแล้ว ระวังการเลิกลากันนะคะ การเลิกลากันทะเลาะเบาะแว้งเห็นไหม มันขึ้นมา อืม การติดต่อของคุณส่วนใหญ่เป็นการติดต่อด้านออนไลน์นะคะทักแชทคุยกัน อย่างเงี้ยในเฟซในแชทอะไรต่างๆนะคะ The Star ขึ้นมา เยียวยาทันที <laughs> พอทุกข์ปุ๊บเยียวยาทันที <laughs> แต่ว่าคนคนนี้คุณนวลจันทร์คุณทุกข์คุณจะทุกข์ได้ไม่นานนะแม่หมอบอกเลยนะคุณจะจมกับอดีตอยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวคุณจะฟื้นตัวกลับมาได้ค่อนข้างเร็วมากๆคุณมีการปรับตัวเร็วมากเยียวยาจิตใจได้เร็วมากนะคะ อืมคุณเป็นอย่างว่าแหละนะคะถ้าสมมติว่าตัวคุณเป็นเก้าถ้วยคุณจะเยียวยาจิตใจตัวคุณเองได้มาได้เร็วมากๆนะคะผิดหวังจากคนนึงเดี๋ยวคุณก็หาใหม่ได้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มนะคะสองใบนี้นี่เจ้าชู้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆนะคะ รักตัวเองมากๆอาจจะไม่ได้ใส่ใจคนอื่นสักเท่าไหร่เนาะอันนี้แม่หมอก็ทายตามไพ่นะไม่ได้เอาใจใครเนอะทายตรงๆนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความรักตัวเองมากๆนะคะบางทีในเรื่องของความรักผิดหวังก็ผิดหวังได้ไม่นานช้ำใจทุกข์ใจแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวคุณจะเยียวยาจิตใจของตัวคุณเองได้ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่นะคะจะมีความหวังครั้งใหม่ๆกลับขึ้นมาได้หรือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองโดดเด่นมีเสน่ห์มีคนเข้าหาคุณเยอะอะนะคะมีคนเข้าหาคุณเยอะคุณมีแรงดึงดูดเยอะนะคะคุณดูดีคุณดูโดดเด่น เหนือจากคนอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะเท่ากับ กับคนที่คุณเขามองกับคนอื่นที่เขามองคุณอย่างเงี้ยนะคะคุณโดดเด่นเนาะ ก็ไม่น่าแปลกนะที่จะมีแรงดึงดูดให้กับคนอื่น เริ่มต้นเห็นไหมพอเยียวยาใหม่ปุ๊บแม่หมอพูดเห็นไหมเยียวยาใหม่ปุ๊บคุณเริ่มต้นทันทีนะเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่ทันทีเลยนะคะหรือบางคนได้ข่าวดีถ้ามองในเรื่องของการงานก็จะมีการเริ่มต้นการงานใหม่เริ่มต้นการงานที่ดีนะคะหรือจะได้ข่าวดีแบบไม่คาดฝันก็ได้หรือบางคนเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปเลยแบบนี้นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าใครบางคนอาจจะ อยู่โดดเดี่ยวอย่างที่แม่หมอบอกตั้งแต่แรกถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะถ้าคุณมีอีโก้สูง มีอีโก้สูงมั่นใจตัวเองมากเกินไปคุณจะถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวนะ คุณจะไม่มีใครช่วยเหลือนะคะคุณจะถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวหรือไม่คุณต้องทำงานคนเดียวนะคะ เหมือนคุณต้องรู้สึกว่าไม่สามารถมีใครช่วยคุณได้อะไรประมาณนี้หรือไม่งานที่คุณทำมันเป็นงานที่ยากมันเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะและประสบการณ์มากๆนะคะต้องใช้ความสามารถพิเศษแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะซึ่งคนอื่นไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำงานคนเดียว อืมคุณอาจจะต้องทำงานคนเดียวแบบนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะมา โห Lover ขึ้น นะ Lover ขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความมีเสน่ห์โดดเด่นอีกแล้วนะในตัวคุณแต่ก็ระวังในเรื่องของรักทางเลือกอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ รักทางเลือกหรือถ้าคุณโดนกระทำแบบนี้นะคะตัวคุณเองอ่ะจะมีกำแพงตั้งขึ้นมาสูงมากๆเลยแล้วก็มีความหวาดวิตกกังวลใจ ถ้าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายทำนะในเรื่องของความสัมพันธ์คุณจะมีความหวาดหวาดวิตกกังวลใจนะคะตั้งกำแพงขึ้นมาสูงปกป้องตัวเองอย่าทำอะไรฉันนะอะไรประมาณนี้นะคะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาทำอะไรฉันนะอะไรแบบเหมือนคุณกลัวอะไรเงี้ยกลัวประวัติศาสตร์ที่จะซ้ำรอยนะคะ Lover เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังอีกดอกหนึ่งในเรื่องของรักทางเลือกแม่หมอบอกเลยเนาะ ติดขึ้นมากับไพ่ สามดาบนะเพราะฉะนั้นนะคะความรัก เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคนวันจันทร์นะในอีกหกเดือนข้างหน้า อ่ามาดูกันต่อนะคะ Temperance มานะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับสภาพจิตใจได้เยียวยาจิตใจได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะฟื้นขึ้นมานะคะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง บางคนเลิกลากันไปเลยนะคะเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยแยกย้ายกันไปเลยบางคนมีเกณฑ์ย้ายย้ายถิ่นฐานก็ได้ด้วยย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ The Sun มา โอ้โหมาทั้ง Star ทั้ง Sun นะคะ ดีมากๆต้องบอกก่อนเลยว่าชีวิตใหม่ความหวังใหม่หลังจากที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแล้วนะคะคุณจะเจออะไรแต่สิ่งที่ดีๆ The Sun มาเพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่ของคุณอันนี้คุณจะเจอสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะชีวิตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากสิ่งที่คุณพบเจอมาพบกับความผิดหวังมานะคะคุณจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีคุณอาจจะเจอคนที่ดีดีด้วยนะคะคนที่เขาเป็นคู่ของคุณจริงๆเนี่ย Lover อันนี้ก็หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคนใหม่นี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวัง เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหย่าร้างในครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะแล้วก็มาเจอกับคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าเป็นในเรื่องของคนใหม่ที่คุณจะได้เจอนะเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณคุณอาจจะเจอกันแล้วคุณได้แต่งงานกันด้วยนะคะ The Sun มาเนาะในเรื่องของความประสบความสำเร็จทั้งหลาย The Sun นี่ไม่ใช่ในเรื่องของการงานชีวิตอะไรอย่างเดียวความรักทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะจะทำให้คุณ ดีขึ้นมากๆประสบความสำเร็จทุกด้านว่างั้นเลยนะคะ แปดเหรียญนะมาซึ่งด้วยการเงินด้วยนะคะคุณจะมีการขมักเขม้นมากขึ้นเริ่มต้นทำธุรกิจเริ่มต้นหาเงินอย่างนี้ได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นคนเป็นช่วงที่คุณมีโชคมีลาภแบบมหาศาลนะคะซันมาแล้วก็แปดเหรียญติดกันมาด้วยนะคะมี Star ด้วย Temperance ด้วยเพราะฉะนั้นชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแน่ๆแหละนะคะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีสิ่งที่เจริญมากขึ้นเนาะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ มากๆเลยนะคะคนวันจันทร์เนาะช่วงหกเดือนข้างหน้าโอ้โห อะไรนี่ Empress บ่งบอกถึงความร่ำรวยและความสะดวกสบายความสุขหรือเป็นช่วงที่คุณนั่งมากก็ได้นะ <laughs> เป็นช่วงที่คุณแบบนั่งนั่งนอนนอนแบบสบายไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะนั่งนั่งนอนนอนหรือไม่ถ้าไม่ใช่นะคะ คุณจะรวย คุณจะรวยมากๆถึงขั้นมีฐานะเศรษฐีนีเลยเนาะอืมคือเหมือนแบบได้ขยับฐานะนะคะจะมีฐานะที่ดีขึ้นร่ำรวยขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ โอ้โห ราชินีไม้เท้า คุณนี่เหมือนแบบเป็นคนที่เมเมเขาเรียกว่าอะไรนะเมตตามหาเสน่ห์อย่างนี้เลยป่ะ <laughs> เนาะเป็นคนสวยหล่อดูโดดเด่นนะคะดูมีเสน่ห์แบบมากๆนะคะเป็นที่ดึงดูดดึงดูดต้องตาต้องใจกับคนที่คุณพบเห็นมากๆคุณเป็นคนเก่งนะคะไม่ว่าในเรื่องของการงานนะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณไม่ต้องพูดถึงนะคะดวงคุณเด่นขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคนวันจันทร์เนาะ ก็แม่หมอยินดีด้วยนะคะสำหรับคนวันจันทร์เนาะรับพลังงานดีๆรับพลังงานบวกๆกันไปเลยเนาะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ